อืม ส่งเมย์จ๋าเข้านอนนะครับ แซ่บ ใบบักมิ่ง แล้วก็มีหญ้า มีอ้อย เต็มที่เลยเมย์ เมย์จ๋า เมย์จ๋า สวัสดีครับ ระวังอะไร เมย์จ๋า สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ